สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ จะมาวิเคราะห์ราคามันนะครับหลัง ปีใหม่เฮาเนี่ยละนะครับผม ต้นปีหกแปดเฮานี่ราคามันจะเป็นจังไดว่าซั่นนะครับผมก็มองภาพรวมเนาะ ก็ปรับขึ้นอยู่แต่ว่าปรับขึ้นบ่หลายเนาะครับห้าตังสิบตังนะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับผมห้าตังสิบตังนะครับผมอ่าเพราะว่า เบิ่งหลายๆข้อมูลนะครับที่พี่น้องส่งมาให้นะครับอ่า ส่งมาให้เกี่ยวกับการรับซื้อมันนะครับตามร้านทั่วไปกับปรับขึ้นหาตังสิบตังนะครับคือเว้านั่นแหละนะครับผมแต่ว่ามันก็บ่เพียงพอนะครับสำหรับที่จะเฮ็ดให้ ราคามันเฮาดีขึ้นนะครับผม หลังปีใหม่นะครับผมก็วิเคราะห์กันแบบ มือต่อมือเนาะนะครับเพราะว่าราคามันเนี่ยมันบ่นิ่งนะครับราคามันบ่นิ่งนะครับเว้าตามตรงเลยว่าราคามันนี่บ่นิ่งนะครับอ่าคือพี่น้องเอาไปขายนี่แหละนะครับเมื่อวานนี้ได้บาทหกสิบเมื่อนี้คืนบาทหกสิบห้าบาทเจ็ดสิบลักษณะนี้นะครับผมอ่าเป็นราคามันตามร้านทั่วไปนะครับตามร้านทั่วไปราคาบ่นิ่งครับพี่น้อง อ่า แล้วนะครับ อ่าบางหม่องบางโซนกับบาทหกสิบบาทแปดสิบนะครับบางหม่องก็ขึ้นสองบาทนะครับแล้วแต่พื้นที่เนาะแล้วแต่พื้นที่นะครับอันนี้พูดถึงตามอ่าร้านทั่วไปนะครับราคาร้านทั่วไปนะฮะราคาราคาโรงงานนะครับโดยเฉลี่ยก็อยู่ประมาณสองบาทสี่สิบขึ้นนะครับแต่ว่าการ ที่จะเอาไปขายสองบาทสี่สิบได้เนี่ยต้องวัดแป้งนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งขั้นต่ำนะครับต้องอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหรือนะครับมากกว่านั้นนะครับมากกว่านั้นเพิ่นก็ปรับขึ้นอีกในราคาที่ โรงงานเพิ่นกำหนดนะครับสรุปแล้วนะครับสรุปแล้วราคามันนะครับบ่ว่าจะเป็น ซื้อตามร้านนะครับหรือว่าซื้อตามโรงงานนะครับ อ่าก็เป็น ทางเจ้าของผู้ที่เป็นเจ้าของเพิ่นตั้งราคาเองนะครับบ่ได้ควบคุมราคาราคา ความมาตรฐานอ่ะบอกง่ายๆเนาะเป็นความรู้สึกของเจ้าของเองนะครับที่วิเคราะห์ออกมานี่คือ อ่าบ่ได้มาตรฐานนะครับโรงงานนี้เพิ่นตั้งราคาเท่านี้ โรงงานนี้เพิ่นซื้อในราคาเท่านี้อ่าเปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่นซื้อได้อยู่บาทอ่าสองบาทสี่ห้าหรือสองบาทห้าสิบลักษณะนี้นะครับคือยกตัวอย่างนะครับ แล้วโรงงานนี้นะครับเพิ่นซื้ออยู่สองบาทสี่ห้าถึง สามบาท ก็คือเป็นราคาโรงงานที่เพิ่นกำหนดเองตั้งเองนะครับ บอกง่ายๆว่าขึ้นขึ้นมาอยากซื้อเท่าไรก็ซื้อนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการประกันราคานี่เราต้องซื้อในราคาเดียวกัน สองบาทเจ็ดสิบก็คือสองบาทเจ็ดสิบ สามบาทก็คือสามบาท นะครับผม เนี่ย คือว่อนทางรัฐบาลเลยนะครับผมเขามาควบคุมราคาบอนว่าปล่อยให้เพิ่นซื้อจังไดก็ซื้อนะครับผมเพราะว่าผลผลิต อของเกษตรกร มันขึ้นอยู่กับนายทุน แม่นบ่พี่น้อง พี่น้องฟังมึงได้ดีนะครับพี่น้องเบิ่งดีๆนะครับอ่าที่พี่น้องให้ข้อมูลมาเป็นอย่างราคาตามร้านทั่วไปตามโรงงานทั่วไปนะครับที่อ่าพี่น้องนำไปขายเนี่ย เป็นอย่างจังราคาบ่ทอกัน นั่นคือเป็นการกำหนดราคาเองนะครับของผู้ซื้อนะครับแล้วกับผู้ขาย เนี่ย มันสำปะหลังเป็นพืชที่ส่งออกระดับประเทศ ระดับประเทศติดอันดับหนึ่งของโลกคุณบาทนี้ แต่การซื้อนะครับผลผลิตจากพี่น้องเกษตรกรเนี่ย เพิ่นเป็นผู้กำหนดเอง เพิ่นอยากซื้อบาทห้าสิบ เขาก็จำเป็นต้องขายเพราะว่าเฮ็ดขายให้เพิ่นโดยตรง นะครับ โรงงานเพิ่นตั้งไว้สองบาทสี่สิบห้าเฮาก็ต้องไปขายสองบาทสี่สิบห้าตามที่เพิ่นกำหนด เนี่ย การประกันราคานี่นะครับผม มันจึงจะเป็นสิ่งยืนยันเฮ็ดให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย มั่นใจว่าการเฮ็ดขึ้นมาผลิตขึ้นมาแล้วหรือว่าปลูกขึ้นมาแล้วผลผลิตของเฮาเนี่ยเอาไปขายได้ราคาตามที่กำหนด มันต้อง ทางรัฐบาลต้องเข้ามาซอยเหลือพี่น้องบ้านเฮา บ่แม่นว่าให้เพิ่นกำหนดเอง นะครับผม แล้วถ้าบ่มีหม่องขายหรือนะครับโรงงานเพิ่นซื้อไปแล้วหม่องขายบ่มีบ่เพียงพอหรือว่า ขายได้หน่อย เฮาก็ต้องหานะครับหาหม่องแนะนำนะครับคือทางรัฐบาลต้องมีหน้าที่ลักษณะนี้นะครับ ต้องซอยเหลือนะครับ ทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกัน เฮาเรียกร้องไปเพิ่นบ่ฟัง ก็คือเก่าครับพี่น้อง เนี่ยคือผมจะลงคลิปจนกว่าเพิ่นจะหันเข้ามาซอยเหลือ นะครับแต่ว่าก็มีข่าวดีเข้ามาเรื่องหนึ่งก็คือนะครับที่ ของลุงตู่เราเฮ็ดไว้ไร่ละ หนึ่งพัน บาทนั่นแหละนะครับผมที่เพิ่นเฮ็ดไว้ให้ พี่น้องเกษตรกร นะครับเป็นเงินที่ไร่ละนะครับผมที่เพิ่นให้มา หวังว่านะครับทางรัฐบาลปีนี้นะครับคงจะให้มาคือเก่าเพราะได้บรรเทาทุกข์ นะครับบรรเทาทุกข์ ของพี่น้องที่เดือดร้อนนะครับผม บ่จำเป็นต้องไปโลด ปุ๋ยคนละเครื่องเนี่ยบ่จำเป็นเลย นะครับเป็นหยังตี ถ้าข่อยบ่มีเงินไปซื้อข่อยก็คือสิได้ละปุ๋ยนะ ข่อยอยากได้หมื่นหนึ่งข่อยก็ต้องออกห้าพันบ่จำเป็นต้องเอามาเลยลักษณะนี้บ่ดีครับบ่ดี นะครับ บ่ดีให้มาเลยไร่ละพันละพันนะ นะครับคือเก่าน่ะ ข่อยสิไปเรียกซื้อปุ๋ยอีหยังกะข่อยสิซื้อเองดอกบ่จำเป็นต้องเจ้าต้องมาเรียกให้ข่อย หาลังเทียข่อยไปใส่หน้าหาลังเทียข่อยไปใส่มันหาลังเทียข่อยไปใส่อ้อย เจ้าต้องมาเรียกให้ข่อยเฮ็ดหยัง เจ้าหูจักเจ้าบอกว่าสูตรใดเป็นสูตรใด ถ้าบ่มีลูกน้องบอกจ้างก็บ่ฮู้นะครับทางที่เพิ่นอนุมัติมาทางรัฐมนตรีที่เพิ่นอนุมัติมานี่ฮู้ว่าว่าปุ๋ยสูตรสิบห้าเอาไปใส่หยัง ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์เอาไปใส่หยัง เจ้าสิมากำหนดให้ข่อยเฮ็ดหยัง เนี่ยครับคือข้อเสียของทางรัฐบาล ออกปุ๋ยคนละครึ่งมันบ่ได้ดีเลย เจ้าสิไปหาจัดหามาเนี่ยคือปองกินเอาบอกง่ายๆเลยนี่นี่แหละคือปองกิน หัวกันทางโรงงานนะครับผมเอาบอกง่ายๆล่ะนะครับบอกแบบตรงๆเลยล่ะ อ่ามันอาจจะว่าเขาหูอ่ากลุ่มที่ผู้เพิ่นคิดออกมานะครับ อ่า อาจจะมีส่วนได้ส่วนเสียกันนะครับผม แต่จังว่าพี่น้องเกษตรกรก็ อ่าต้องทำใจนะครับพี่น้องต้องทำใจนะครับก็ยังว่ามีจะมีข่าวดีเข้ามาอยู่นะครับจะมีข่าวดีเข้ามาอยู่ก็เลยเฮ็ดให้ อ่าเฮาก็ยัง ข่าวดีที่ว่าไร่ละพันนะครับอาจจะได้มานะครับอ่าอันนี้ก็ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับพี่น้องอ่า ราคามันนี่หลังปีใหม่นะครับคิดว่าน่าจะดีอยู่นะครับผมเพราะว่าอาจจะขึ้นถึงสองบาทสองบาทกว่าๆอยู่ดอกพี่น้องนะครับใจเย็นๆเด้อนะครับผมอ่าจังใดก็มาลุ้นกันอีกเที่ยนึงนะครับผมอ่าว่าเป็นจังใดนะครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับอ่าผู้ใดมีข้อมูลอีหยังดีๆก็ อ่า คอมเมนต์เข้ามานะครับผมก็สิบอกกล่าวเล่าเรื่องให้พี่น้องกลุ่มเฮานี่กลุ่มสวนมันเฮานี่ฟังนะครับผมอ่าเป็นการดีนะครับให้ข้อมูลกันนะครับเพราะว่าเฮาสิหวังแต่รัฐบาลมาซอยเหลือเฮานี่เป็นไปบ่ได้นะครับผมเฮาต้องซอยเหลือเจ้าของเองนะครับผม เฮ็ดให้เจ้าของลืมตาอาปากได้แล้วก็การปลูกมันเฮ็ดจังไดให้ได้ผลผลิตสูงๆนะครับฝากติดตามนำแน่นะครับสูตรต่างๆที่ผมแนะนำไปนะครับผมก็อยากให้พี่ให้น้องเฮาเนี่ยนะครับได้มันไร่นึงอย่างน้อยๆก็คือแปดตันนะครับผมจะบอกเลยว่าการที่จะให้ได้ผลผลิตสูงๆนะครับไร่ละเจ็ดตันแปดตันเนี่ย บำรุงดินก่อนบำรุงดินก่อนปลูกทุกเที่ยวทุกครั้งนะครับปลูกมันเนี่ยบำรุงดินแบบไหนใส่ปุ๋ยรองพื้นนั่นแหละพี่น้องใส่ปุ๋ยรองพื้นบ่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีพี่น้องมีตัวใดเอามารองพื้นไว้เฮาก่อนก่อนเฮาจะปลูกเนี่ยจะเฮ็ดให้ผลผลิตเฮาสูงจะเฮ็ดให้ผลผลิตเฮาเนี่ยได้เกินนะครับเกิน สามสี่ ตันนะครับกรมวิชาการเกษตรเพิ่นเฉลี่ยออกมาให้นี่สามตันสี่ตันแค่นั้นนะครับสามตันที่อ่าสี่ตันเนี่ยผมยังตกใจว่าอู้คือได้น้อยแท้นะครับไร่หนึ่งมันต้องได้หลายกว่านั้นไร่หนึ่งเฮาปลูกมันเป็นเพราะอีหยังจังได้น้อยนะครับ เพราะว่าซะส่วนใหญ่เฮาบ่ได้บำรุงดินเลย บ่ได้บำรุงดิน ส่วนใหญ่เฮาจะปลูกแล้วเฮาจังมาใส่ปุ๋ยการปลูกแล้วมาใส่ปุ๋ย มันบ่ดีทอให้เฮาว่าร่องพื้นก่อนให้บำเฮาบำรุงดินปรับปรุงดินก่อนนี่ข้อนี้คือสำคัญนะครับปลูกมันสำหรับมือใหม่ที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งเข้ามาฟังหรือสำหรับมือเก่าที่เคยเฮ็ดแบบเก่าๆเปลี่ยนการเฮ็ดใหม่ นะครับผมอยากได้ผลผลิตสูงๆให้หว่านปุ๋ยรองพื้น บ่ว่าจะเป็นขี้ไก่ขี้หมูอ่ามูลสัตว์ต่างๆเฮานำมารองพื้นบำรุงดินปรับปรุงดินไปซะก่อน ใส่ปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์ ต่างๆขอแต่ว่าเอามาหว่านบำรุงดินปรับปรุงดินนะครับ แล้วเฮาจังปลูก มันจะเฮ็ดให้เพิ่มผลผลิตเฮาสูงขึ้นนะครับผลผลิตเฮาจะเพิ่มมากขึ้น สูงขึ้นแน่นอนครับพี่น้อง ผ่านการทดสอบทดลองมาแล้วผมจังกล้ามาแนะนำพี่น้องผมอยากให้พี่น้องกลุ่มสวนมันเฮานี่ลืมตาอ้าปากได้คือกันนะครับ สูตรต่างๆที่ผมแนะนำนะครับดีนะครับ มีอยู่ในคลิปที่ผมที่ผ่านมานี่ผม ทดสอบทดลองมาแล้ว ได้ผลดีผมก็อยากให้พี่ให้น้องเฮาเนี่ยสูตรใดดีๆผมก็อยากให้เอาไปปฏิบัตินำไปใส่ลองเบิ่งแน่นะครับผมเปิดหูเปิดตาเจ้าของแล้วก็นำไปใส่เบิ่งนะครับ เฮ็ดแล้วบ่แม่นว่าเฮาสิขาดทุนนะครับวิธีใดดีๆผมจะแนะนำให้พี่น้องนำไปใส่นำไปปฏิบัตินะครับ อยากให้ได้ไร่ละแปดตันขึ้นไปไร่ละสิบตันขึ้นไปบำรุงดินให้ดีก่อนปลูก ข้อนี้สำคัญที่สุดในการปลูกของปลูกมันปลูกอ้อยปลูกหยังต่างๆก็สร้างนะครับขอแต่ว่าบำรุงดินให้ได้ พืชผลผลิตของเราจะได้สูงครับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผู้ใดมีความคิดเห็นจังใด คอมเมนต์เข้ามาบอกราคามันเท่าใด ปรับขึ้นปรับลงคอมเมนต์เข้ามาบอกผมจะเว้าสู่พี่น้องฟังในกลุ่มของเฮานะครับกลุ่มสวนมันเฮานี่แหละนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ฟังแล้วมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ